เห็นในหนังสือบอกว่าเอ่อสิ่งที่นักเรียนฮาร์วาร์ดนะคะจะได้รับเมื่อเริ่มเข้าสู่ปีการศึกษาก็คือคู่มือการเดินทาง
นี่อ่านแล้วนะ
อ่านหมดแล้วสิ แหมเราก็แฟนคลับคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็อ่านอ่านค่ะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงคะคู่มือเดินทางเนี่ยค่ะ
อันนั้นเป็นบทที่สองอ่าในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็อ่าตอนที่ไปเรียนที่ฮาร์วาร์ดเนี่ย เข้าไปในห้องห้องนอนเลยห้องนอนเขาทุกคนเขาจะอยู่อ่าหอพักกันนะครับ คือพอเข้าไปในห้องนอนจะมีหนังสือสองเล่มวางไว้ที่โต๊ะของแต่ละคน เล่มหนึ่งก็เรียกว่า course book ซึ่งก็จะเป็นหนังสือนั่นไม่แน่ใจว่าที่จุฬามีหรือเปล่ามันก็จะเป็นหนังสือที่บอกว่ามีคอร์สอะไรบ้าง เรียนกี่โมงครูเป็นใคร แล้วคอร์สนี้จะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร นี่คือเล่มหนึ่ง ส่วนอีกเล่มหนึ่งเนี่ยอาจจะแปลกตาแปลกความรู้สึกกว่าหน่อย เพราะเป็นเล่มที่ประเมินครับประเมินแต่ละคอร์สให้คะแนนจากนักเรียนที่เรียนคอร์สนั้นๆในปีที่ผ่านมา
อันนี้เราชอบ
เขาก็จะมีแบบสอบถาม แล้วก็เอามาเฉลี่ยคะแนนว่านักเรียนให้คะแนนครูคนนี้กี่คะแนนอะไรเงี้ยคะแนนความน่าสนใจของคอร์สนี้ความสนุกความน่าเบื่อเงี้ยมันเขียนได้หมดเลยคือมันก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นบทสรุปของแบบสอบถาม เล่มหนึ่งเป็นเป็นบทสรุปของแบบสอบถาม ส่วนอีกเล่มก็เป็นแบบข้อมูลดิบๆอะครับว่าสอนอะไรบ้าง ก็จะมีสอง
ไม่รู้ที่ที่เมืองไทยมีหรือเปล่าคะ
ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่วิจารณ์ได้แบบเปิดเผยมากเลยครับ
วิจารณ์ครูใช่ไหม
ก็คือเราเนี่ยนักเรียนแต่ละคนก็เลยเหมือนว่าเหมือนมีหนังสือสองเล่มเนี่ยเป็นคู่มือเดินทางเข้าไปในโลกของการศึกษาที่ฮาร์วาร์ดว่าเราจะเออเราจะอ่านแล้วเราจะตัดสินใจเดินไปช็อปคอร์สไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
เอ่อแต่ว่าชอบแล้วแล้วอย่างนัดวิจารณ์ครูยังไงบ้างคิวไกด์ใช่ไหมคะ
คิวไกด์ครับ
คิวไกด์
มีบางครูบางคนน่าเบื่อนะก็พูดไปตรงๆเลย
มีไหม อ่ะแล้ว
คือ
เราต้องเอ่ยคือเหมือนว่าบอกชื่อไปเลยป่ะคะ
คือเราอ่ะไม่ต้องเอ่ยชื่อเราครับ
อ๋อโอเค
แต่ว่าคือเราเราก็จะเขียนเป็นคอมเมนต์ไปแล้วทีมงานที่เขาทำหนังสือเล่มนี้เขาก็รวมรวมคอมเมนต์โดยที่เขาไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนพูดอย่างนี้บ้างเขาจะบอกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนในคลาสนี้บ่นว่าครูคนนี้
อืม
น่าเบื่อหรือว่าห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนในคลาสนี้ชมว่าคุณครูคนนี้สามารถสอนและทำให้เขาแบบรู้สึกตื่นเต้นกับเนื้อหาได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ขอย้อนมาในบทอีกนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Facebook นิดนึงนะคะอ้าวเห็นว่า
ครับผม อ่าได้ครับ
Nat บอกว่ามีความภูมิใจเล็กๆเนาะกับการเปิดตัวของ Facebook ทุกวัน
ภูมิใจ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยครับ
ตอนนี้ผู้ใช้
คือ
สี่ร้อย
Facebook ที่ทุกคนใช้กันทุกวันเนี่ยครับ
ล้าน อืมอืม
อ่ามันเกิดขึ้นครั้งแรกที่ Harvard
ค่ะ
และใกล้ตัวนัดมาก เพราะว่าคนที่สร้าง Facebook เนี่ยเป็นน้องชายเพื่อนนัดเองเลย น้องชายเพื่อนที่ร้องเพลงอยู่ในวงอาคาเพลล่าด้วยกันแหละครับ เพื่อนชื่อชื่อแรนดี้
เพื่อนผู้หญิงใช่ไหมคะ
เพื่อนผู้หญิงครับ แล้วน้องชายเขาคือมาชื่อมาร์ค มาร์คซักเกอร์เบิร์กแล้วเป็นคนที่คิดริเริ่มไอเดียที่จะทำ Facebook ขึ้นมา ซึ่งมาจากการที่เขารู้สึกอยากจะให้คนใน Harvard เนี่ยใกล้ชิดรู้จักกันมากขึ้น อืม ก็เลยแบบเป็นสังคมออนไลน์ขึ้นมาอีกแห่งหนึ่ง ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็เลยแผ่ขยาย
แผ่แผ่ไปทั่วโลก ซึ่งนัทก็นำนำเรื่องนี้มาเขียนในในหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ไม่ใช่จะอวดว่าโอ๊ยเป็นผู้ใช้รุ่นแรกอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าอ่าเปรียบเทียบให้เห็นกับไอเดียหนึ่งที่นัทรู้สึกขึ้นมา ว่าอย่างในวงการบันเทิงเนี่ยครับเวลาเราไปเจอข่าวเจออะไรต่างๆเนี่ยมักจะมีคนชอบวิจารณ์คนในวงการว่าเอ้เรื่องเนี้ย ทำไมไม่เล่าตามตรงทำไมต้องปิดบังอะไรเงี้ยครับซึ่งบางทีนะก็มองว่า คือเรามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานี่เออใช่ไหมทำไมเราจะต้องไปบอกบังคับให้เขาเล่าอะไรเงี้ยครับคือคนเราทุกคนมันก็จะมีโลกส่วนตัวมีเส้นแบ่งที่เราเราไม่ต้องการให้คนอื่นเข้ามาในนี้อ่ะเออเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกันแล้วก็นึกย้อนถึง Facebook ว่าใน Facebook เนี่ยเราสามารถตั้งค่า privacy setting ก็คือค่าความเป็นส่วนตัวได้ว่าเราอยากจะให้เห็นใครเห็นข้อมูลอะไรของเราได้บ้างมันก็เหมือนกันนะครับในโลกไซเบอร์แบบนั้นรู้สึกว่าเออทำไมเราไม่เอาความสามารถในโลกไซเบอร์แบบนั้นมาใช้ในชีวิตจริงล่ะทำไม ทำไมเราไม่ยอมให้เจ้าของชีวิตแต่ละคนเป็นผู้กำหนด ขอบเขตของความเป็นส่วนตัวของเขาทำไมเราต้องพยายามไปก้าวก่ายตรงนั้นอ่าเนี่ยก็มาเปรียบเทียบกันครับผม
ก็ไปเรียนถึงที่นั่นนะคะคิดว่าน่าจะมีประสบการณ์ที่แบบแปลกๆที่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อครั้งที่ไปเรียนที่นั่นเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าเจออะไรบ้าง
ครับ แปลกๆเหรอ
มีไหม
เอาก็เอาเอาอันหนึ่งที่ที่เอาเอามาเขียนได้เหมือนกันก็คือ เรื่องเพื่อนไอ้เพื่อนร่วมอุดมการณ์ในห้องสมุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับคือห้องสมุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นเป็นความรู้สึกที่นัดแบบ แปลกใจและตกใจว่ามีอะไรแบบนี้ด้วยเหรออย่างเงี้ยเพราะว่าปกติเราถ้าอะไรที่เป็นเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะนึกถึง เซเว่น อีเลฟเว่น หรือร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าไปที่ Harvard เนี่ยช่วงใกล้สอบมีห้องสมุดที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งนัดเดินเข้าไปเนี่ยเห็นบางคนแบบ มีแปรงสีฟันมีหมอนเตรียมพร้อมที่จะแบบอยู่กินอาศัยในนั้นเลย
เขาชอบอ่านหนังสือขนาดนั้นเลยเนาะ
คงไม่ได้ชอบหรอกครับแต่ก็คือแบบเต็มที่ไฟแรงอ่ะเตรียมอยู่ทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ คือเราเข้าไปในนั้นมันมันเป็นบรรยากาศที่เหมือนแบบ เราถูกป้อนพลังมาจากคนอื่นด้วยจากที่ขี้เกียจรู้สึกแบบไม่อยากอ่านอะไรหมดแรงแล้วแต่ว่าพอเราไปนั่งตรงนั้นเรามองไอ้คนข้างๆตีสองแล้วเว้ย เขายังตั้งใจอ่านอยู่เลยมันเหมือนแบบ มันเหมือนส่งพลังมันป้อนมาให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะอ่ะอย่าเพิ่งยอมแพ้แค่นี้สิอะไรเงี้ยครับวันนี้มันเป็นเป็นเรื่องแปลกๆที่เจอที่โน่นเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าการที่คนเราได้ไปอยู่ในบรรยากาศที่คนที่มันมีความมุ่งมั่นเหมือนกันเนี่ยมันช่วยสร้างพลังดีๆให้กับเราได้ง่ายๆเหมือนตอนที่นัดไปอยู่ในบ้าน เอ เอฟ อะครับ เวลาที่เราไปเจอคนที่มีความฝันเหมือนกันคนที่รักการร้องเพลงเหมือนกันคนที่ไม่ได้มองว่าการร้องเพลงเป็นเรื่องไร้สาระเรามาอยู่ด้วยกันเราทำตามความฝันด้วยกันเนี่ยมันแบบ มันส่งพลังมาถึงกันนะให้เราแบบ ไปถึงจุดหมายได้ง่ายขึ้น ครับ
แล้วก่อนที่จะไปฮาร์วาร์ดนะคะตัว Nat เนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ยังไงบ้างแล้วก็หลังจากที่ไปสัมผัสอยู่ถึงสี่ปีนะคะคิดว่า มหาวิทยาลัยนี้ให้อะไรกับกับ Nat บ้าง
โหให้เยอะ <laughs> เอาเอามุมมองก่อนที่จะไปเนี่ย ก็รู้สึกว่า กลัวๆครับกลัวๆเพราะว่าขึ้นชื่อว่ามหาวิมหาวิทยาลัยที่เป็นอันดับต้นๆของโลกเนี่ยเราก็เราก็จะรู้สึกว่าอุ้ยทุกคนต้องแบบเก่งมากๆแล้วก็ อ่านหนังสือกันตลอดเวลาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับคือทุกคนมีความหลากหลายมากมันมีทั้งคนที่ เล่นกีฬาตลอดเวลาแล้วคือไม่ใช่เล่นกีฬาอย่างเดียวแล้วเป็นนักนักดนตรีด้วยอะไรเงี้ยบางคนอ่า เป็นคนที่คล้ายๆกับว่าทำกิจกรรมเพื่อสังคมตลอดเวลาคือมันทุกๆคนนะครับที่โน่นนั้นรู้สึกว่า ไม่ใช่คนที่เอาแต่หมกมุ่นอยู่แต่ในห้องเรียน อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงแล้วการอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าคือคนอื่นทุกๆคนเหมือนจะจะมีมิติอื่นๆนะให้เราได้ได้ค้นหาได้รู้สึกว่าเขามีความหลากหลายเออมีเสน่ห์ที่แบบ พอเรามาอยู่ด้วยแล้วเราได้ได้รับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆไปจากเขาด้วยอะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็ เมื่อกี้ถามว่าบทเรียนสำคัญที่ Harvard ได้ให้ Nat คืออะไรก็คือ Nat รู้สึกว่า Harvard สอนให้ Nat เป็นคนที่ แค่ว่าให้ให้เกียรติคนอื่นๆให้ให้เกียรติความคิดที่มันอาจจะไม่เหมือนเราอะไรเงี้ยครับให้รู้จักว่า ทุกๆคนสามารถมองต่างกันได้มันมีความหลากหลายในในในเชิงของความคิดในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรานำตรงนั้นมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกคือ การที่เราได้ไป Harvard เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราเก่งกว่าคนอื่น แต่ อยากจะให้ทุกคนเข้าใจเลยว่ามัน การที่ได้ไปมหาวิทยาลัยที่ดีนะครับมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราแบบ เขาเรียกอะไรได้รับสิ่งดีๆในชีวิตจริงๆแล้วคนที่จะตัดสินได้ว่าเราจะได้รับสิ่งดีๆมากแค่ไหนคือตัวเราเอง ตราบใดที่เราเปิดรับมันมากแค่ไหนอ่ะเราจะได้รับมันมากเท่านั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลกครับแล้วก็การเรียนรู้มันไม่ได้หยุดแค่รั้วมหาลัยมันยังต่อเนื่องไปเรื่อยๆตราบใดที่เรายังยังมีลมหายใจยังใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้แล้วก็เรียนรู้ได้เรื่อยๆครับ